ไม่หยุดไม่หย่อน วันนี้มีรูปหลุดอีกแล้ว อะไรนั่นน่ะ ให้มันเป็นสีชมพู ให้โลกของเราได้รู้ เลยพี่ตูนน่ะ ไม่รู้เขาเอาไปกินกับข้าวกันหรือเปล่าเนี่ย หรือเขากินเล่นกันเนี่ย เราไม่รู้อะ กับข้าวอะ ความวุ่นวาย ให้เขาจัดการกันเอง เราเลือกตัวแทนไปแล้ว เราเลือกตั้งอะ ให้พี่เท่งจัดการเข้าไป พี่เท่งเถิดเทิง หม่ำเท่งโหน่ง พี่เท่ง <laughs> โคตรเฟี้ยว พี่เท่ง ผู้สร้างความสุขของเรา ขนาดในฟีดเรามีแต่สาวๆ ยังมีโผล่มาให้เราเห็น บ้าบอ